สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง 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 สาม ถึง เก้า
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องพระกับผมฤทธิ์ส่องพระครับ เราจะพาไปล้วงลึกถึงประวัติเกจิชื่อดังในประเทศไทยและวิธีการส่องพระแบบมืออาชีพนะครับ สำหรับวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ฤทธิ์หล่มศักดิ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ผมว่าท่านผู้ชมคงเห็นมาตั้งแต่ ต้นอาทิตย์ที่แล้วว่าตะกรุดเนี่ยพวกนี้ครับลายธงชาติ
ครับผม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
หลวงพ่อทบสร้างตะกรุดลายธงชาติด้วยเหรอครับ
อ่าทราบครับผมทราบครับ ครับผม
อืมอาจารย์ครับผมขอคำแนะนำให้ท่านผู้ชมเป็นวิทยาทานและเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
อาจารย์ลองแนะนำให้
อันนี้คือไฮไลท์นะครับไฮไลท์เลยครับตะกรุดหลวงพ่อทบ ต้นของชาตินะครับครับ ท่านมีชื่อเสียงมาก เรื่องตะกรุดโดยเฉพาะตะกรุดธงชาตินะครับ เมื่องานปลุกเสกยี่ห้าศตวรรษนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ เกจิต่างๆเนี่ยฮะจะได้รับการนิมนต์นะครับให้มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับและแต่ละเกจิจะต้องจารแผ่นทองหน้าเงินมาร่วมหลอมเทพะ
อืม
แต่งานนั้นหลวงพ่อทบเนี่ยฮะท่านไม่ได้จานมา ท่านติดตะกรุดธงชาติมานะครับท่านก็ส่งให้กับคณะกรรมการเอาไปหลอม นะครับปรากฏว่า เมื่อหลอมเสร็จแล้วเนี่ยคณะกรรมการก็จะตักน้ำออมปรากฏว่ามีตะกรุดอยู่สองดอกนะครับไม่ละลาย
อืม
เป็นตะกรุดลายธงชาตินี่แหละครับ ทางกรรมการวัดก็เลยมามาสอบถามว่าเป็นของเกจิท่านใดนะครับจนกระทั่งมารู้ว่าเป็นของหลวงพ่อทบนะฮะก็เอาตะกรุดท่านมามาคืนท่าน ท่านก็เป่าแล้วก็เอาไปหลอมใหม่ นะฮะตะกรุดจึงละลายนะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ตะกรุดไม่ละลายเนี่ยหลวงพ่อทบไม่มีมีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะตะกรุดธงชาตินะครับ
อืม
ตะกรุดธงชาติหลวงพ่อทบเนี่ยฮะท่านสร้างมาตั้งแต่ยุคต้นก็คือก่อนสงครามโลกอะครับครับผมสร้างมาเรื่อยๆครับครับผม
อาจารย์ อาจารย์ลองแบ่งแบ่งยุคได้ไหมครับว่าชิ้นไหนเป็นยุคต้นลองยกตัวอย่าง
ครับครับที่ผมถือเนี่ยฮะ
อันนี้คือยุคต้นเลยใช่ไหมครับอ๋อ
อ่ะฮะนี่เป็นยุคยุคต้นนะครับยุคต้นคือชุดนี้จะเป็นอ่าตะกรุดที่หลวงพ่อทับเออหลวงพ่อทบท่านสร้างทำมือนะครับเป็นตะกรุดทำมือนะครับท่านม้วนเองแล้วก็ให้เณรเป็นคนพันเชือกแล้วก็ทาสี นะครับอ่ามาก
อย่างที่อาจารย์สอนผมนอกรอบก็คือว่าอาจารย์บอกว่า หัวตะหัวตะกรุดต้องทุบ
ฮะทุบครับ
อันนี้คือเอกลักษณ์เลยใช่ไหมครับ
คือ ธงชาติเนี่ยนะฮะถ้าเป็นยุคต้นอ่ะมีทั้งทุบและไม่ทุบ
อ๋อ
ครับผมไม่ใช่ข้อยุตินะครับผมครับครับผม
ครับ อ๋อ อันนี้อันนี้คือยังไม่ใช่ข้อยุติใช่ไหมครับแต่คือข้อยุติจริงๆคือ
ครับครับผม
อย่างที่อาจารย์บอกไปเบื้องต้นว่างานต้องปราณีต
ครับดูง่ายๆก็คือกลมเก่าธรรมชาตินะครับคือลักษณะสีเนี่ยต่างคนต่างทาต่างคนต่างทำจะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่เอกลักษณ์ก็คือลายพันธุ์มาตรฐาน นะครับเชือกกอแก้ว พับหัวเก็บหัว นะครับถ้าเป็นตะกรุดโรงงานก็จะพับหัวสวยงาม ถ้าเป็นตะกรุดทำมือก็จะพับหัวไม่สวยงาม นะครับอย่างดอกนี้นะครับดอกนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นเป็นตะกรุดธงชาติยุคแรกของท่านเลยนะครับ
อืม
นะครับพันสามรอบครึ่ง
ที่ท่านทำเอง
ทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เอาเชือกกอแก้วแล้วก็สีมาทาแต่ดอกนี้ใช้มากใช้มาจนจนจนลบลบหมดแล้วถ้าเหลือเหลือร่องร่องแดงๆนี่เป็นเป็นเป็นชาตินะครับชาติติดค้างอยู่นะครับนี่คือตะกรุดยุคต้นของท่านเลยนะครับ เรียกว่าธงชาติทำมือ นะครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะศึกษา วัตถุมงคลของหลวงพ่อทบเนี่ยสามารถติดติดตามได้ทางไหนไหมครับอาจารย์
ก็ เรื่องตะกรุดเนี่ยครับผมทำหนังสืออยู่นะครับตอนนี้หนังสือรวบรวม เกี่ยวกับพวกตะกรุดเครื่องรางของท่านเนี่ยนะครับเราจะบอกรายละเอียดทั้งหมดดูยังไงนะครับและภายในท่านจารอะไรบ้างเราผ่าให้ดูเลยนะครับว่าหนังสือเล่มนี้จะรวบรวมทั้งหมดอยู่ในเล่มนี้ละนะครับติดติดต่อได้นะครับติดตามได้ตามเฟซบุ๊กตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับ
แล้วถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพระเครื่องทั่วไปนะครับมาพบพวกเราได้ที่ร้านเซียนส่องพระ ดอทคอม ตั้งอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ครับสามแยกราชบูรณะครับก่อนถึงสุขสวัสดิ์สี่สิบสองครับสำหรับพรุ่งนี้เราจะมาส่องพระอะไรกันโปรดติดตามรายการส่องพระทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่อง ดับเบิลยู บี ที วี ครับกับผมฤทธิ์ส่องพระ และอาจารย์ฤทธิ์หล่มศักดิ์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอวตารคลินิก มอบโอกาสให้เราคืนชีวิตใหม่ให้คุณ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง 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 สาม ถึง เก้า